เอาละนะครับสำหรับ เมื่อกี้นะครับผมไปเจอเกมเกมหนึ่งนะครับที่เขาโฆษณาใน YouTube มานะผมก็ได้ลองโหลดมาเล่นนะมันเป็นเกม One Piece นะครับผมก็ได้โหลดมาเล่นนะครับเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ใหม่ๆแล้วก็เพิ่ง ให้เขาสอนเล่นเสร็จเองนะครับซึ่งเขาสอนอะไรก็ไม่รู้อังกฤษล้วนๆผมก็อ่านไม่ออกผมก็เลยแบบว่า คร่าวๆแล้วก็เรามาอัดคลิปเนี่ยครับ มา เกมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรครับเป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆซึ่งเนื่องจากผมนี่เป็นสายฟรีแบบว่าฟรีจัดๆฟรีแบบว่า ฟรีฟรีแบบว่าไม่เติมสักบาทสักสลึงเลยนะครับ <coughs> ผมก็เลยชอบเกมแบบว่าแนวแจกเยอะๆนะครับเห็นเขาโฆษณาแบบว่าแจกเยอะมากเลยโอ้โห กิจกรรมนี่แจกเยอะแจกเยอะแต่ผมเข้ามาเขาก็แจกเยอะจริงนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์จริงนะครับเกมเนี่ยเป็นความชอบส่วนตัวล้วนแค่บางครั้งแค่อยากให้คนที่แบบว่าเล่นเกมแล้ว อารมณ์ไม่ค่อยดีเล่นแล้วหัวร้อนแบบเนี้ยลองมาเล่นผ่อนคลายบ้างก็ได้ครับเล่นแบบว่าสนุกสนุกดูเนี่ย เมื่อกี้ผมเข้ามาเล่นใช่ไหมครับมันมีตรงเนี่ยไอ้ที่สุ่มไหนที่สายลุงสายลุงด้านบนเนี่ยครับ มันมีอยู่แค่ มันมี0อันครับแล้วก็ผมเข้ามานะครับแล้วก็มารับในกล่องจดหมายพวกนี้ครับ รับมา300อันซึ่งมันใช้สุ่มนะครับใช้เปิดกาชานะครับ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบเปิดกาชามากเลยครับแต่ไม่มีตังค์เปิดเนี่ยใช้สุ่ม10ครั้งก็ใช้10เม็ดนะครับ10เม็ดสายลุงนะครับซึ่งผมมีอยู่300เม็ดไม่ได้เติมสักบาทสักสลึงนะครับของแจกล้วนๆนะครับโอ้โห ผมนี่300อันเนี่ยผมว่าโอ้เขาแจกเยอะจริงสุ่ม300รอบนี่ยังน้อยก็มีตัวแรบ้างนะครับซึ่งผมก็มาดู rate drop อะไรมาแล้วพวกเกมเนี้ย ดูมาแล้วก็จะมี rate drop มีตัว rare ที่เขา drop มาสูงสุดที่ rare สุดก็ประมาณ6ดาวแล้วครับ6ดาวนี่ rare สุดๆแล้วครับ ซึ่งเนี่ย โอ้โห6ดาวซึ่งมีอัตราการ drop อยู่ที่ 9% เกมนี้เขาแจกจริงครับอีเวนต์เขาก็กำลังเดือดเดือดอยู่ครับโอ้โหเห็นศาลานี้ก็รู้เลยเดือดแถมไม่ใช่มีแค่ตู้สุ่มแค่อันเดียวนะครับด้านข้างนี่ก็มีครับนี่ก็มีอีกตู้หนึ่ง ด้านนี้ก็มีอีกตู้หนึ่งผมก็ไม่รู้มันชื่อว่าอะไรตู้อะไรไม่รู้แต่เห็น ไอ้พวกที่มันบัฟบัฟเนี่ยผมชอบมากกว่าครับที่เนี่ย วันฟรี10+1เนี่ย สุ่ม10ครั้งเขาแถมให้อีก1ครั้ง ไม่ได้มีสปอนเซอร์ครับแค่ความชอบล้วนๆเกมฟรีๆสายฟรีๆแบบผมเนี่ยผมชอบเกมสายฟรีมากๆส่วนอันนี้โอ้ทำไมเขาสุ่มแพงแพง10ครั้ง ใช้50น่าจะตัว rare หรือเปล่าดูอัตราการ drop ดูสิ โอ้โหดูหน่อย มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงไหนบอกพี่สิ ลองดูก็ไม่เสียหาย อะไรเนี่ย เน็ตผมน่าจะช้านะครับ ทั้งที่สัญญาณก็เต็ม แต่น่าจะเป็นเพราะเน็ตใกล้หมดด้วยหรือเปล่าครับ แต่เกมนี้นะผมไม่ชอบอยู่อย่างเดียวคือ มันเป็นแนวตั้งไงครับ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบ มาดูใหม่ sorry นะครับ เมื่อกี้เน็ตค่อนข้างช้า ตู้ไหนนะ โอ้โห นี่ตู้ไคโดหรือเปล่า ไม่รู้ ผมไม่รู้จักนะครับ ผมก็ดูดูอยู่บ้าง ผม จำชื่อไม่ค่อยได้ครับ แต่ผมเป็นคนชอบเกมแนวนี้ครับ แนวแบบว่าปล่อยตัวมันตีกันนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก ไม่ต้องคิดมากนะครับ ลองดูหน่อยสิ rate drop อะไรเนี่ย เขาจะ drop ยังไงให้ผมนะ อีกละ ผมว่าตู้นี้มันต้องมีกันปัญหากับผมแน่เลย มา ไม่ต้อง รีรออะไรละ มา ขอโทษทีนะเมื่อกี้เกิดข้อความเด้งแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงครับสำหรับผมก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ขออภัยด้วยนะครับ มาเลยกันดีกว่าเมื่อกี้ถึงนี่ใช่ไหมครับ ผมอยากรู้ทำไมดาวลุง อีสีลุงลุงนี่ของผมมันไม่ลดนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น มาลองมาเปิดนี้ดูกว่าเขาบอกว่าอะไรนะ Are you sure คุณแน่ใจเหรอ อ๋อ ไม่รู้ครับ แน่แน่นอน แน่ไม่แน่ก็ดูเอา นี่เนี่ยพุ่งไปเลย เต็มร้อย พิกัดเต็มร้อย นี่ชน ชน ชน นี้มาอีกแล้ว แรหนึ่งอัน แรสองอัน สุโกแรมาสองอันครับ ถือว่าไม่เสียใจครับ สุโกแรมาสองอันนะครับ โอ้โห ผมอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงมาเลย ผมไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ได้ยินเสียงหรือยัง เพราะผมอัดไว้ก่อนไงครับ แล้วผมค่อยกลับมาดูครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อผิดพลาดเรื่องไมค์ของนี้ครับ มา ไม่พูดมาก มาสุ่มของเรากันต่อดีกว่าครับ โอ้โห ตัวอะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้สักตัว หรือไม่รู้จักก็ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้จักนั่น พูดง่ายๆก็ไม่รู้จัก หนวดดำ 6 ดาวแง่ๆ 6 ดาว 5 ดาว ไม่อยากจะเชื่อ อันนี้ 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 นี่ ใครวะ หน้าตามันแปลกซะเหลือเกิน ไม่เห็นเคยเจอเลย นี่ ใครก็ไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ พยายามอ่านให้ฟังดู ไอ้นี้ชื่ออะไรนะ ชื่อ โครคัส อ้าว ทำไมได้ตัวเดิม นี่ อันนี้ใครนะ ใคร เบโล เบตตี้ อันนี้นี่กองทัพ เซนโกคุ อ๋อ เซนโกคุเอง ใบนี้ ใบสุดท้าย ใบแถม นี่โซโล ซามูไรโซโล 5 ดาว 5 ดาวครับ จริงอะ แต่มันไม่ใช่ ซูโกแร มันเป็นแค่ ultra rare ครับ ไม่เป็นไร โอ้ยเฮ้ยลดแล้วลดไป30โอ้โหผมไปสุ่มอะไรเนี่ยกดผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่กลับไปตู้เดิมนี่ดีกว่าถูกกว่าตั้งนี้ อ้าวทำไมมัน50แล้วอ๋อหรือว่ามันสุ่ม50อยู่แล้ว อ๋อ แต่ผมชอบสุ่มอันนี้มากกว่าครับสุ่มอันแรกเนี่ยแหละมันอ้าวมันหายไปไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคนไอ้ตู้ที่ผมสุ่มแรกๆมันหายไปไหน มันไม่ใช่ตู้นี้นะครับทุกคน แล้วผมสุ่มเสร็จแล้วตู้มันหาย ไม่เป็นไร ไปเลยดีกว่าไม่ต้องสนใจ มีเยอะ มีตั้ง300อันนี้ไปเลย คลิปนี้ถ้าจะยาวมี ที่สุ่มตั้งเยอะนะ เอ้ย ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะเป็นความชอบส่วนตัวเนื้อนะครับเกมเนี้ย นี่ ultra rare อันนี้ก็ ultra rare ลูฟี่ ultra rare อันนี้คิมูก <coughs> คิมูกพูดถึงคิมูกนี่ฮิตเตอร์ไหลคอเลยนะ คือ อันนี้เผ่ามนุษย์เงือกไม่ใช่มนุษย์เงือกอยู่บน ไปต่อเลยดีกว่านี่มันช่างบืมซะเหลือเกิน มาเลยครับตัว มา ด้วงไอ้นี่ไอ้ที่สอนรูปไม่ใช่เหรอไม่ใช่สอนรูปสอนอุซบอยู่ที่เกาะนั่นน่ะสอน นี่ มา ใบสุดท้ายนี่โอ้ใบสุดท้ายซูโกแร ผมว่าตู้แรกเนี่ยครับดีสุดแล้วซูโกแรทั้งหมด มันเกินไปครับ ตู้นี้ผมไม่ชอบมันตัวละครมันไม่สวยมันไม่เท่มันไม่ใส่ skin ให้เอาตู้อื่นดีกว่า ตู้นี้ก็ <coughs> นี่เนี่ยไคโดเปิดไคโดล่างทองด้วยเผื่อได้ <coughs> อุ้ยเดี๋ยวพุ่งไปเลยมันแต่ไหน แต่ไหนนั้นแป้ว นี่ ต้องมีซูโกแรแน่นอนแล้วถ้ามันมีดุมดุมดุมแบบนี้ <coughs> เพราะว่าตอนที่ผมสุ่มเนี่ยมันไม่มีซูโกแรเนาะมันจะไม่มีดุมดุมดุมแบบนั้นมันจะพุ่งพุ่งไปแล้วแน่ว่าแล้วว่ามี คลังสมบัติอ๋อไม่มีนะครับแค่นี้ นี่อันตราไปเลยไปเร็วๆนี่ มา เฮ้อทำไมตัวไม่คุ้นทั้งนั้นเลย นี่อันนี้คืออะไรนะจำชื่อไม่ได้อ๋อนี่ไง รีเบคก้าใช่ครับที่มัน มาแข่งในโคลอสเซียมนะผมดูอยู่ที่มันบึ้มบึ้มนั่นแหละครับมา <coughs> มาอีกแล้วตัวนี้ตัวเดิม นี่แมกมา มาแล้วมาแล้ว6ดาวขอเป็น6ดาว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 แง่แง่อะไรเนี่ยทำไมมันมาเป็นแก๊งครับ ทำไมมันมาเป็นแก๊งอ่ะ เฮ้ยทุกคนทำไมมันมาเป็นแก๊งแต่แก๊ง5ดาวไม่เอาครับ <laughs> คือไอ้นี่ทำไมหน้ามันช่างน่าประหลาดซะเหลือเกินเท้าขึ้นที่ โอ้โหมนุษย์เนี่ยไอ้แล้วทำไมมันช่างเซ็กซี่ มาต่อกันเลยดีกว่า นี่ไอตัวเดิมมาโอ้ ultra rare มาอีก มา โอ้โหมันช่าง ออร่าซะเหลือเกินครับ กลับกัน มาต่อกันเลยรอบนี้เอาตู้ไหนดีครับตู้นี้มันไม่สวยเลยดูตัวละครกันแล้วแต่ละตัวดิ ทำไมมันไม่สวยกันเลยอ้าวทำไมมันเหลือแค่นี้อ๋อตู้นี้ด้วย ตู้นี้เปิดพวกอะไรเนี่ยโอ้โห หน้ามันไม่หล่อซะเลยโอ้อันนี้เปิด ตัวเก่าเก่าเนี่ย ตู้นี้ โอ้โห ตู้นี้นี่ลองเปิดตู้นี้อ๋อตู้นี้เขาฟรีตู้ฟรี ตู้สำหรับผมนี่แหละตู้ฟรีครับตู้สำหรับผม เอาตู้ไหนดีนะ ตู้นี้แหละผมว่าตู้นี้แหละมันเท่สุดๆแล้วดูจากหน้าปกนะครับตัดสินที่หน้าปกง่ายๆเพราะผมไม่เคยเล่น ไปเลยแน่ๆผมอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงเลยมันเหมือนกับเร่งปืนครับไม่ใช่เร่งปืนเร่งแบบแป้ว ชนตุ้มนะโอ้โห ซูโกแรอีกแล้วมันออกทุกรอบเลยครับทุกๆ10 ครั้ง10 ครั้งเนี่ยมันออกทุกครั้งเลย มันช่าง โหดซะเหลือเกินนะครับ มันโดนใจสายฟรีครับ มา โอ้เหลือแค่140อันละมา นี่ตัวเดิมไปเลยนี่ตัวอะไรไม่รู้ซันจิหรือเปล่า ไม่ใช่ ชื่อเนี่ยโซบามัส นี่ อันนี้ไอฉลาม นี่อันนี้ไม่รู้จัก ไปต่อกันดีกว่ายาวๆยาวไปยาวไปเออทำไมผมว่าคนนี้เนี่ยมัน บึ้ม ไปต่อเลยดีกว่า นี่ว่าแล้วมาแน่นอนครับซูโกแลนี่ ชื่ออะไรนะที่มัน อยู่ฝั่งเดียวกับลูฟี่อะชื่ออะไรไม่รู้5 ดาว5 ดาวก็ไม่ต้องสละไปดีกว่า มี6 ดาวหลายตัวละไม่เสียดายสำหรับ ของฟรี มาเลยครับ นี่ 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 ultra rare มันช่างสุดซะเหลือเกิน เอาตู้อื่นบ้างดีกว่าครับ ตู้นี้ผมเยอะมาแล้ว ลองตู้นี้บ้างดีกว่า 50ก่อนเลย เผื่อมันจะได้แรงๆ 50แล้วก็บวก ได้52รอบแล้ว30อีกรอบหนึ่งแต่ถ้า30นี่จะได้อยู่อีก4 32ได้4รอบ เอา50ดีกว่ามันได้แรงกว่านี่ดูสิซูโกแรแล้วโอ้โหบูมกับบูม1มากี่ใบดูสิมันจะมากี่ใบใบเดียว อย่าบอกนะมันจะมาแค่ใบเดียวอะใบเดียวจริงๆด้วย30กับ50ไม่ต่างกันเลยแต่ความโหดมันจะเป็น6ดาวก็ได้ไม่แน่ครับ ยาวๆไว้โอ้กองทัพเรือ นี่กองทัพเรืออีกแล้วผมว่าตู้นี้มันสุ่มกองทัพเรือนี่แง่ๆนั่นบ้าแล้วเชียวกองทัพเรือ ตัวนี้กองทัพเรือหรือเปล่านี่ดูจากนี้ก็รู้ว่ากองทัพเรือไม่ใช่ โอ้โหทำไมได้แต่ ซูโกแรได้แต่พวกเซ็กซี่เซ็กซี่ทั้งนั้นเลยครับ ไม่อยากจะเชื่อ6ดาวด้วย ไปต่อกันเลย มันสุดเหลือเกินมันแบบพูดไม่ออกเลยครับ มัน แจกจริงๆเหรอเนี่ยโอ้โหผมว่ามัน เนี่ยซูโกแรมาอีกแล้ว เยี่ยมนี่ ชื่ออะไรนะ ริวงู ลูคุสเทโร ชื่อชาร์ลอต คาตาคุริ5ดาวไม่ใช่มาเถอะ แค่5เดียวเฮ้ยไม่ใช่5เดียว5ดาว5ดาว <coughs> ต่อกันเลยลองตู้อื่นบ้างดีกว่าตู้นี้บ้างดีกว่าเผื่อแรก็ได้ มาตู้นี้แหละมาเลย มาแน่นอนนะชัวร์ปั๊บชัวร์ปั๊บ ชัวร์ปั๊บ แอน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  ตุ้มโอ้โหใบแรกก็มาแล้วใบสองก็มาทำไมผมไม่สุ่มตู้นี้ตั้งแต่แรกอ๋อ มาแค่2ใบแรกๆนอกนั้นก็ อันตราหมดแหละ ไม่เป็นไรผมถือว่า6ดาวผมได้มาหลายตัวและรอบนี้เนี่ยถ้าผม เล่นจริงจังจริงๆนะผมคงน่าจะติด top เซิร์ฟอยู่มั้งติด top เซิร์ฟอยู่มั้ง สำหรับของเซิร์ฟของพวกสายฟรีนะครับไม่นับพวก นี้ เฮือ ชื่ออะไรนะเมื่อกี้เพิ่งท่องไปจำไม่ได้ชื่อ ช่างมันเถอะแต่6ดาวนะครับโอ้โห ค่อนข้างสวยนะครับ นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วอีกตัวนี่โอ้โหลูฟี่เกียร์5ใช่ไหม6ดาว โอ้ได้มาแล้วลูฟี่ พระเอกของเรื่อง ที่ ไม่ค่อยจะหัวสักเท่าไหร่มักจะหัวตอนช่วงที่กำลังจะตาย ไปเลย มา นี่ไอ้นี่คือ อ๋อ จำได้ละ คนนี้ คนที่มันกลายเป็นหุ่นยนต์พ่อของ โอ้ยจำมาเถอะจำไม่ได้ใครรู้ช่วยบอกผมที นี่ไอ้นี้หมอก ต้องเจอกับไอ้สโมกเกอร์ นี่โอ้ทำไมได้ไอ้เด็กน้อยได้เฮือรูปทำไมผมอยากได้แบบว่าของ เรือซันนี่แบบว่าได้ทุกคนแบบว่าเป็น6ดาวหมดเลยครับโอ้ จะได้ปั้นสวยๆไปดูชมเล่นเนี่ยครับ มา ขอเป็น6ดาวนะ6ดาว6ดาว6ดาว6นี่ไอคนนี้ อ๋อไอที่ควบคุมตุ๊กตาที่มันทำให้ไอคนเมื่อกี้ที่เป็นอัศวินเมื่อกี้กลายเป็นตุ๊กตาขาเดียวนะครับ จำได้อยู่6ดาวเชียวด้วย เดี๋ยวสาบเขาเป็นตุ๊กตาแน่สำหรับสกิลนะผมว่า เอาอีกรอบโอ้หมดแล้วเหรอ อ๋อไม่เป็นไรครับไปสุ่ม30อีกรอบหนึ่งก็ได้ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เอาละครับสำหรับเมื่อกี้นะครับเขาที่เขาบอกว่าNew Day นะครับเขาบอกว่าเป็นวันใหม่นะครับซึ่งผมก็ได้เช็คชื่อของวันใหม่ไปเรียบร้อยนะครับซึ่งต้องขออภัยนะครับโอ้โหเขาวันใหม่ตรงไหนเนี่ยเพิ่ง1 ทุ่มอยู่เลยเขาพอวันใหม่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับวันใหม่ยิ่งเร็วยิ่งดีครับไม่ต้องไปรอเที่ยงคืนแบบนี้ครับมา ลองมาเปิดตู้อื่นกันนะครับเมื่อกี้ผม login มาเมื่อกี้มี40ใช่ไหมผมไป login มาได้70แล้วเป็นเราซึ่งสามารถเปิดได้50ได้อีกรอบหนึ่งครับโอ้โห ช่างสุดเหลือเกินมาตู้เดิมนี่แหละตู้ที่มันค่อนข้างจะโหดๆเนี่ยอยากได้โซโลมาโซโล Are you sure I'm sure แน่นอนครับมาเลย แอนแอนไปเลยครับแมวมาแล้ว ชนนี้ โอ้โหสุโกแรงแน่นอนครับชัวร์ปั๊บ บูม2บูมครับนี่ได้แล้ว1ใบแรกมาใบที่2มาแล้วครับสมบัติ มาอีกใบมาอีกใบนี่ว่าแล้วใบสุดท้ายมาได้3ใบ ผมรับรองครับรอบนี้ก็น่าจะได้ อย่างน้อยๆ3ใบแน่นอนครับสุโก และนี่ พี่น้อง อะไรไม่รู้สักอย่างนะครับแต่5ดาวเองไปเร็วๆแล้วครับ โอ้ยอากาศก็เริ่มเย็นครับช่วงนี้หน้าหนาวดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน ขอเป็น6ดาวนะครับ6ดาว มาเลยมา6ดาว6ดาว เหลือ5ดาวเองครับมาไม่เป็นไรครับต่อเลย ต่อเลยกันนะครับต่อไปเลยต่อเลยเร็ว เฮือก มาแล้วตัวนะครับ ขออภัยกับแสงแทรกเสียงแทรกนะครับ ต่อเลยครับ อ๋อใบสุดท้ายใบสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายครับรองสุดท้าย สุดท้ายอีกใบหนึ่งโอ้5ดาวอีกแล้วขอเป็นนี่โอ้โห4ใบ ซูโกแร4ใบ ซันจิ6ดาว นี่ฟอริงให้มันแบบ ว่าขึ้น ด้านบนๆเลยครับมา เนี่ยก็สุ่มไปหมดแล้วครับเหลือ22อันคงน่าจะสุ่มไม่ได้นะครับเพราะมันมี30ขึ้นนะครับมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ไปโหลดเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คอมเมนต์ครับ มาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเท่านี้นะครับมาเดี๋ยวก่อนนะครับมา ดูตัวละครของเรากันดีกว่ามา ตรงไหนนะตรงนี้ นี่ ดูก่อน ผมหาก็ไม่เจอเพราะผมยังเล่นไม่เป็นครับถ้าผมเล่นเป็นเดี๋ยวผมจะมาจัดให้อีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้กันนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ มา ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ